ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วย JGgaming กันเลยครับ <laughs> พูดเร็วเกินไป วันนี้จะมาสอนดาวน์โหลดเกมที่มีชื่อว่าเมลอ่า Doom นั่นเอง ตั้งแต่ Doom ภาคที่หนึ่งถึงฟรี Doom สองเลยนะ ซึ่งมันอยู่ในแอปแอปเดียวอันดับเอ่ออันดับแรกให้คุณกดเข้าลิงก์ของผมนะครับผมก็จะเป็นลิงก์ตัวอันหนึ่งตัวนี้ นี่อันหนึ่งนี่ลิงก์ตัวนี้ครับผมนะผมจะลิงก์เอ่อผมจะทิ้งลิงก์ไว้ตรงที่คำอธิบายนั่นเองหรือตรง description description อ่านว่ายังไงวะเว้ยอ่ะกดเข้าไปเปิดแป๊บหนึ่งแล้วมันก็จะเข้าสู่หน้าเว็บ MediaFire นั่นเอง ซึ่งให้คุณกดดาวน์โหลดสีฟ้าเลย แล้วก็รอดาวน์โหลดพอดาวน์โหลดเสร็จ ให้คุณดาวน์โหลดแอปแอปนี้มานั่นคือ ZArchiver กดไปเลย แล้วก็กดไปที่ดาวน์โหลด ไม่ได้อยู่ที่แฟ้มดาวน์โหลดนะครับผม นี่ที่มีรูปดาวน์โหลดตรงนี้นะ กดไป แล้วคุณจะเจอตัวที่ดาวน์โหลดมานั่นเอง แล้วคุณกดไปหนึ่งที แล้วคุณที่กดลูกกระตา นี่ และให้คุณดาวน์โหลดอันนี้ไปก่อนนะครับผมนะ กดหนึ่งทีนะครับ แล้วก็จะมีคำว่า install อันแรก แล้วคุณกดเลย แล้วก็รอมันดาวน์โหลดนะครับผม โอเค พอดาวน์โหลดเสร็จให้ มันจะได้แอปตัวนี้มาที่มีชื่อว่า Delta Touch ให้คุณกดเข้าไปหนึ่งทีนะครับผม อ่ะ แล้วก็กดออก แล้วก็ลบมันออกไปเป็นหนึ่งโอเค แล้วพอพอเข้าเสร็จปุ๊บ แล้วให้คุณกดจุดสามจุดนะครับ นี่จุดสามจุด แล้วกดอันแรกเอ่อ multi select นะครับผมเลือกเลือกเลือกให้หมด ยกเว้นไอตัวที่เราต้องดาวน์โหลดนะ ไม่เอาไม่เอากดเลือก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  แล้วกดกดติ๊กถูกนะครับผม อ่ะ แล้วก็เลื่อนหาแฟ้มที่มีชื่อ เอ้ยเดี๋ยวนะ ไม่ใช่กดติ๊กถูกดิ ผมพูดผิด เอาใหม่ใหม่คือเอ้ยผมพูดผิดขอโทษอภัยไปหนึ่งกดจุดสามจุดหนึ่งไปหนึ่งผมไม่ได้ไม่ต้องกดติ๊กถูกนะครับผม นี่นี่นี่ไปหนึ่งกดให้หมดก่อน อ่าซึ่งมันจะมีบางของบางคนจะเป็นสีฟ้านะ บางคนจะเป็นสีเขียว ซึ่งของผมเป็นสีเขียว ถ้าให้คุณกดค้างที่สีเขียวไหนก็ได้แล้วกด แล้วมันจะขึ้นมาแบบนี้ให้คุณกด copy นั่นเองนะครับผมนะ copy ปุ๊บจะมีรูปกระดาษตรงนี้นะ แล้วเลื่อนหาแฟ้มที่มีชื่อว่า Open Touch นั่นเอง กดเข้าไป แล้วกดเข้าไปก็กดเข้าไปอีกแฟ้มหนึ่ง Delta ถ้าคุณไม่กดวาง ผมขอไม่กดเพราะผมกดไปแล้วเนี่ย พอกดเสร็จมันจะเป็นแบบเนี้ยรูปร่างจะเป็นแบบเนี้ย โอเคนะ เมื่อกี้มันไม่ต้องกดติ๊กถูกนะให้กดค้างตรงสีเขียวผมพูดผิดโทษที <laughs> โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวผมค่อยสอนเล่นทีหลังนะ โอเค อืม โอเค สำหรับวันนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ ผม